ซัสโกปั๊มน้ำมันที่คุณมั่นใจ ซัสโกบริการให้คุณทั้งใจ ซัสโกใกล้ทุกๆชุมชนทั่วไทย เพียงแวะมาเมื่อไหร อุ่นใจที่ซัส
วันนี้บริษัทน้ำมันซัสโก้พาคุณผู้ชมเดินทางมาที่โรงเรียนบ้านด่านตำบลผักขะจังหวัดสระแก้ว เพื่อมามอบทุนสนับสนุนค่าอุปกรณ์การศึกษาให้กับทางโรงเรียน แล้วก็มาตามหาเทวดาตัวน้อยประจำโรงเรียนบ้านด่านกันอีกด้วยค่ะ คราวนี้เด็กดีคนไหนจะได้รับเลือกให้เป็นเทวดาตัวน้อยประจำโรงเรียน เราไปตามหาด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ แม้ว่าผลการเรียนของน้องต่ายอาจจะไม่ดีถึงขั้นที่หนึ่งของชั้นเรียน แต่ด้วยพฤติกรรมที่น่ารัก มีน้ำใจช่วยเหลือคุณครูอยู่เสมอ น้องต่ายจึงได้รับเลือกให้เป็นเทวดาตัวน้อย
ด้านความมีจิตอาสานะครับคือความมีน้ำใจ ต่อส่วนรวมเนี่ยเขาจะมีลักษณะเด่นในตรงนี้ครับเช่นการดูแล เพื่อนๆเด็กๆที่ได้รับบาดเจ็บอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เขาจะอาสาคุณครูถือสิ่งของหรือเก็บกวาดห้องสมุดล้างจานให้ครูขัดห้องน้ำซึ่งทางโรงเรียนจะมีกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียนนะครับเขาก็จะมีบทบาทหน้าที่ในตรงนี้นะครับ
เขาเป็นเด็กที่ว่าพูดง่ายแล้วก็ไม่ค่อยเถียงพ่อแม่เท่าไหร่ช่วยทุกอย่างครับที่เขาทำได้ บางทีเขามีการบ้านเขาก็ทำการบ้านพอเขาทำการบ้านเสร็จแล้วเขาก็ถามว่าพ่อ ตักน้ำไหมเขาบอกเออตักน้ำไหมลูกเออล้างถ้วยไหมล้างเห็นพ่อเหนื่อยกลับมา แกก็ช่วย ให้เขาเรียนให้ดีเด่นให้ ดีมากที่สุดเลยเขาจะชอบทั้งแบบไหนก็ให้เขาเรียนไปแต่โดยมากเขาชอบแบบไปทั้งศิลปะงานวาดเพราะว่าการวาดเนี่ยเขาวาดเก่งครับเรื่องการวาดเนี่ยศิลปะนะครับ ภูมิใจในตัวของเขาที่เขาแบบว่าเขาช่วยพ่อแม่แล้วก็เขาตั้งใจเรียนด้วย
และด้วยความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก ทางเราจึงหวังว่าทุนการศึกษาในครั้งนี้ จะทำให้น้องต่ายได้เรียนสูงขึ้นและมีอนาคตที่ดีต่อไปนะคะ
หนูขอขอบคุณบริษัทน้ำมันเซโก้ที่ให้ทุนหนู หนูสัญญาว่าหนูจะเชื่อฟังครูบาอาจารย์และพ่อแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นเด็กดีแบบนี้ก็สมแล้วค่ะที่น้องต่ายได้เป็นเทวดาตัวน้อย น้องๆทางบ้านที่ชมอยู่ก็อย่าลืมเอาเป็นแบบอย่างเป็นเด็กดีของคุณครูและคุณพ่อคุณแม่ ไม่แน่อาจจะได้เป็นเทวดาตัวน้อยแบบน้องต่ายก็ได้นะคะ เราขับเคลื่อนความสุขให้กับชุมชนมานานกว่า 30 ปี ซัสโกวิถีชีวิตของชุมชน